สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เป็นเตาย่าง รุ่นเดียวนะครับที่ มีขาติดมาเลยนะครับ พร้อมชั้นวางนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้นี่อเนกประสงค์นะครับ โดยที่ ท่านไม่ต้องไปซื้อโต๊ะมาวางนะครับ เพราะว่าตัวเตาเองเนี่ยติดขามาเลยในตัวนะครับ พร้อมชั้นวางแบบนี้นะครับ เป็นขาสแตนเลสด้วยนะครับ เนื้อเดียวกับเตา นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับ เป็นแพ็กเกจจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็มีลิ้นชักอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับ ทำการแกะเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นทรงนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ นะครับ จะมี นี่ครับ ชั้นวางของสแตนเลสอย่างดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นถาดใส่น้ำนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ จุดที่ต่อแก๊สนะครับ บริเวณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เขาจะเขียนเตือนไว้แบบนี้นะครับ นะครับ ก็สอบถามคนขายก่อนนะครับ ว่า อุปกรณ์ในการต่อแก๊สเนี่ยเป็นหัวปรับแรงดันต่ำหรือเปล่านะครับ ใช้แรงดันสูงไม่ได้นะครับ ต้องต่ำเท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยตัวเตายึดมากับตัวขาเนี่ยงานดีมากนะครับ เรียบร้อยมากครับ นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็ความสูงเนี่ย เมื่อกี้ผมวัดไซส์มาแล้วนะฮะ ก็คือความสูงเท่าเอวนะครับ เวลาเรายืนปิ้งเนี่ย มือเราจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ จะไม่เมื่อยนะครับ นะครับ เท่ากับเคาน์เตอร์ครัวทั่วไปเลยนะครับ คือประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ ความสูงนะครับ ส่วน ขนาดเตานะครับ นะครับ เตาตัวนี้ จะยาว แปดสิบเซนติเมตรนะครับ หมายถึงหัวจุดท้ายนี่นะครับ ไม่ใช่ตะแกรงนะฮะ แปดสิบ เซนนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจากจุดนี้นะครับจนถึงจุดนี้นะครับ สี่สิบสอง เซนนะครับ ส่วนพื้นที่ในการปิ้งย่างนะครับ พื้นที่ตะแกรงอย่างเดียวนะครับ หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า คูณ สามสิบ นะครับ หกสิบห้า คูณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ และก็ ประหยัดเวลาในการไปเลือกซื้อโต๊ะมาวางนะครับ คือไม่ต้องกลัวว่าซื้อโต๊ะมาเสร็จแล้วเนี่ยจะวางได้หรือไม่นะครับ เพราะตัวเตาเองเนี่ย มีขามาในตัวนะครับ วางได้สบายเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ มาพร้อมกับใบรับประกันแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ นี่นะครับ จะเป็นหัวเตาอินฟราเรดนะครับ แบบไร้ควันนะครับ มีการล็อกหัวเตามานะครับ ให้ขยับนะฮะ นะครับคำเตือนอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมเอาโฟมออกนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวบังไฟออกนะฮะ นี่นะครับจะเป็นหัวเตาอินฟราเรดนะครับทั้งสองข้างเลยแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆนะครับท่านที่เคยซื้อสินค้าไปแล้วนะครับ เตาตัวนี้ก็คือโมเดลเก้าสามหกนะครับ ความยาวแปดสิบเซนติเมตรนะครับแต่ที่เพิ่มเติมมาพิเศษคือ จ่ายนิดเดียวได้ขามาเลยนะครับ ได้ชั้นวางมาเลยนะครับถือว่าคนซื้อเนี่ยคุ้มมากครับ เพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยก็หลายบาทเลยนะครับ แต่อันนี้ได้ทั้งเตานะครับได้ทั้งชั้นวางมาเลยนะครับ ลิ้นชักก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะ เลื่อนได้ นะครับแบบนี้นะครับ สวยงามแล้วก็น่าใช้มากนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับในฝั่งคนซื้อนะครับคุ้มค่ามากนะครับ และที่สำคัญนะครับไม่ต้องประกอบเองนะครับตัวนี้นี่ประกอบมาเลยจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวมาดูโดยรอบนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นที่ปิดเปิดเตานะครับเป็นหัวบิดนะครับ ประกอบมาเลยนะครับ อันนี้ที่ยกนะครับนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าเรียบธรรมดานะครับ นะครับก็สวยงามนะครับแบบนี้เลยนะครับ น่าใช้มากนะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับสอบถามและสั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับ ถ้าไม่ทันก็ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม นะครับแอดไลน์ได้นะครับ ชื่อนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่รายละเอียดการสั่งซื้อไว้ท้ายคลิปนะครับ ท่านที่สนใจนะครับเครื่องมือประกอบอาชีพนะครับเตาแก๊สเตาปิ้งย่างนะครับ สามารถติดตามช่องนี้ได้นะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ